สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำแอป Top Widgets วิดเจ็ตฟรีน่าใช้ เพิ่มการแสดงข้อมูลต่างๆ สารพัด เพิ่มเสน่ห์ เพิ่มความน่าสนใจ ให้กับหน้าจอ Home บน iPhone ของเพื่อนๆ ได้อย่างน่าทึ่ง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปวิธีการติดตั้งและวิธีการใช้งาน ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ วันนี้เราไปดูเทคนิคเพิ่มเติมที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์ในการใช้งาน Widgets ต่างๆ ของแอป Top Widgets ด้วยการทำให้พื้นหลังของ Widgets ดูโปร่งใส จากเดิมที่สีพื้นหลังของ Widget จะเป็นสีต่างๆ ด้วยเทคนิคง่ายๆทำเองได้เพื่อนๆ สามารถปรับการแสดงผลให้สีพื้นหลังเป็นแบบโปร่งใส มองทะลุเห็นภาพ background ด้านหลัง เพิ่มความสวยงาม เพิ่มเสน่ห์น่าใช้ ทำได้ง่ายๆ ทำเองได้และทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆเลื่อนไปยังหน้าจอ Home ทางขวาสุด สังเกตได้ง่ายๆ จากตำแหน่งของจุดสีขาวจะอยู่ทางขวาสุดครับ จากนั้นให้แตะบนพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอ Home ค้างไว้ เพื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่า เครื่องจะสั่นเบาๆ จากนั้นไอคอนบนหน้าจอจะขยับดุกดิกไปมา ให้เพื่อนๆแตะบนหน้าจอแล้วปัดไปทางซ้าย หน้าจอ Home แบบว่างๆที่ไม่มีไอคอนจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆจับภาพหน้าจอนี้เก็บไว้ครับ โดยบน iPhone ที่มีปุ่ม Home ให้กดปุ่ม Power บวกปุ่ม Home หรือสำหรับเครื่องที่ไม่มีปุ่ม Home ตั้งแต่ iPhone 10 ขึ้นไป ให้กดปุ่ม Power บวกปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อทำการจับภาพหน้าจอครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเปิดแอป Top Widgets แล้วแตะปุ่ม Transparent สีชมพูด้านบน ในหน้าจอ Transparent Widget ที่แสดงขึ้นมา ถ้าตัวแอปแสดงคำแนะนำในการตั้งค่า ให้แตะโอเคเพื่อปิดได้เลยครับ จากนั้นแตะปุ่มบวก Select Screenshot ตรงกลางหน้าจอ ในหน้าจอแสดงรายการภาพที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะเลือกภาพหน้าจอที่เราจับภาพมาเมื่อครู่ ภาพที่เลือกจะแสดงขึ้นมาเลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆกลับไปที่หน้าจอ Home แล้วดูว่าเราวางตำแหน่งของวิดเจ็ตเอาไว้ที่ตำแหน่งไหนบนหน้าจอครับ ระหว่างด้านบน ตรงกลางหรือด้านล่าง ในตัวอย่างนี้จะเป็นด้านบนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเลือกตำแหน่งกัน ให้เพื่อนๆแตะค้างไว้บนวิดเจ็ตของเรา ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งแก้ไขวิดเจ็ตในการตั้งค่าเพิ่มเติมในหัวข้อ Transparent ให้แตะคำสั่งเลือก ในรายการตัวเลือก ให้แตะเลือกรายการที่ตรงกับที่เราวางตำแหน่งของวิดเจ็ตเอาไว้ครับ แตะ Top ถ้าวางวิดเจ็ตไว้ด้านบน แตะ Center ถ้าวางไว้ตรงกลาง และ Bottom ถ้าวางไว้ด้านล่าง ในตัวอย่างนี้ผมวางไว้ด้านบน ให้แตะ Top จากนั้นแตะบนพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอเพื่อปิดการตั้งค่านี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้วิดเจ็ตบนหน้าจอแสดงแบบพื้นหลังโปร่งใสเรียบร้อยแล้ว สวยเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นในกรณีที่เพื่อนๆเพิ่มวิดเจ็ตทั้งแบบโหมดสว่างและโหมดมืดเอาไว้ เราสามารถไปลองเลือกดูเพื่อดูตัวอย่างผลลัพธ์ได้ด้วยนะครับ ด้วยการแตะค้างไว้บนวิดเจ็ตในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือกแก้ไขวิดเจ็ตจากนั้นในหัวข้อ Current Widget แตะบนชื่อวิดเจ็ตที่เราใช้งานอยู่ ในตัวเลือกวิดเจ็ตของเราที่แสดงขึ้นมา แต่เลือกวิดเจ็ตในโหมดมืดหรือโหมดสว่างที่เราสร้างเอาไว้ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกโหมดมืดนะครับ จากนั้นแตะพื้นที่ว่างๆบนหน้าจอเพื่อปิดกรอบการตั้งค่า เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้วิดเจ็ตของผมแสดงภาพพื้นหลังแบบโปร่งใสในอีกโหมดนึงเรียบร้อยแล้วครับ สวยไปอีกแบบ เพื่อนๆลองไปตั้งค่ากันดูนะครับ ลองเลือกลองปรับเลือกใช้กันได้หลายสไตล์ทำเองได้ง่ายๆทำได้ฟรี เพิ่มเสน่ห์ในการใช้งาน iPhone เพิ่มขึ้นไปอีกครับสำหรับวิธีการใช้งาน Top Widgets การเพิ่มวิดเจ็ตและการตั้งค่า เพื่อนๆสามารถดูคลิปวิธีการใช้งานได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ หรือลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ